โอ้โหครับตอนนี้ขับรถตามสาวนุ่นครับ โอ้แทบจะมองทางไม่เห็นแล้วครับโอ้โห นี่ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ สาวนุ่นดัมซิ่งนี่ดัมซิ่งจริงๆเลยฝุ่นนิด ต้องบอกเลยครับว่า ฝุ่นเยอะมากๆ พิกัดบ้านทำนบ ตำบล
สโล
กระโตละมวล <laughs> อำเภอปราสาทครับ จังหวัดสุรินทร์
กินบ้านเท่ากี่มั้ง
โอ้มองทางไม่เห็นแล้วนี่
ไปกินอยู่อยู่
โอ้มองทางไม่เห็นเลยครับ โอ้ยเห็นแล้ว
กินบ้านเท่ากี่มั้ง หรือว่าไปบ่อ
ไปบอบ้านเท่าแก่ไม่มีอะไรหรอก
บอกไปฝั่งนู้นไม่ใช่บ่
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อืม เดี๋ยวตามไปดูสาวนุ่นเขาจะไปไหนกัน นะครับ ส่วนน้องนนท์นะครับ น้องนนท์ดัมซิ่ง
ที่ฟันอยู่ในรถ
แฟนหนุ่มสุดหล่อครับก็นั่งอยู่บนรถนี่แหละ
แล้วคนอื่นไปไหนหมดตี
คนอื่นก็ไปด้วยกันข้างหน้า
อ๋อแล้วนู่นที่หลังเขาบอก
ใช่ ว่าจะให้น้องนนท์นะครับไปนั่งรถกับสาวนุ่นซะหน่อย
ไม่นั่งหรอก
สาวนุ่นก็ซิ่งซะเหลือเกินครับตามไม่ทันเลยครับ
วิ่งเบี้ยว
สมชื่อสายฉายาครับ สาวนุ่นดัมซิ่ง โค้งครับเข้าโค้งครับ นี่ โรงเรียนบ้านทำนบ ไปนู่นครับ เลี้ยวซ้ายไปนู่นครับ นี่ครับเลี้ยวแล้วครับ เราตามไปไหมเนี่ย ฮะ
ทางเข้าโหวหรือเปล่า ดินมันหล่น
ไม่รู้หรอกตามอย่างเดียวเลยนะครับ
ที่ตามเขาไปอย่าง
ตามอย่างเดียวครับไม่สนใจครับ พาน้องนนท์ตามสาวนุ่นอย่างเดียวครับ
ตามกับว่าเบาว่าปากเลยตามอย่างเดียว
นี่ครับจอดแล้วครับ จอดแล้วจอดแล้ว อันนี้เป็นศาลา วัดหรือเปล่านนท์หรืออะไร
เนาะเป็นหมู่บ้านเหรอนนท์
มีสองชั้น
ศาลาหมู่บ้าน
อ๋อเป็นศาลาหมู่บ้านมีสองชั้นด้วยนะครับนี่ เหมือนศาลาวัดเลย
อย่างนี้แหละบ้านโบราณเป็นอย่างนี้แหละ
เอาสาวนุ่นจอดแล้วครับ ถอยแล้วหาที่จอดแล้ว ชิดซ้ายนะครับ ตอนนี้สาวนุ่นก็ไปกินข้าวแล้วครับ ไปกินที่บ้านเท่าแก่นะครับผม อ่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ครับ ก็ไม่มีอะไรครับขับรถตามสาวนุ่นก็มีความสุขแล้ว สำหรับน้องนนท์นะครับน้องนนท์เขาว่างั้นเนาะใช่ไหมนนท์ ขับรถตามตูดมีความสุขไหมนนท์ อ๋อทำได้มันทำได้มันมีความสุขหน่อยสิเออ <laughs> วุ้นเส้นล่ะ นะ
หืม
มีความสุขบ่
มีตลอดแหละ
อ๋อมีตลอด โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ